สถานการณ์มันเปลี่ยนไปเยอะเนาะปีนี้ 2025 เดือนมกราอย่างที่เห็นเนี่ยตลาดหุ้นเนี่ยของบ้านเราเนี่ยไม่ดีเลยนะครับ SET Index เนี่ยกลับลงไปอีกแล้ว ทีนี้มันจะเป็นยังไงก็เป็นที่น่ากังวล อะไรที่เป็นอุปสรรคหรือว่าอะไรที่เป็นปัญหามันก็เป็นโอกาสได้เช่นกัน แต่ว่าไม่ได้แปลว่าเราต้องแบบทุ่มทั้งหมดที่เรามีเนาะเราก็สามารถเข้าได้ด้วยเงินที่เย็นในวันข้างหน้าเนี่ยนะเวลามีการปรับเปลี่ยนอัตราดอกเบี้ยอะไรต่างๆเนี่ยเดี๋ยวจะรู้แหละถึงเวลากู้ได้เมื่อไหร่นะครับแต่ตอนนี้เก็บเงินสดไว้ค่อยๆลงทุนในสิ่งที่ราคาต่ำมากแต่ก็ต้องไปดูพื้นฐานดีๆด้วยนะฮะก็เก็บเงินสดไว้เรื่อยๆแหละนะครับเพราะว่าคุณอาจจะต้องใช้อีกเยอะนะครับในอนาคตเพราะฉะนั้นอย่ารีบอย่างที่เห็นในตลาดคริปโตก็มีความผันผวนมากขึ้นโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยตั้งแต่วันที่ 20 มกราคมปีนี้นะครับก็ได้เป็นประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกาเป็นทางการละแล้วก็อีลอน มัสก์ทั้งสองท่านนี้ก็ค่อนข้าง pro Crypto มากๆเนาะคริปโตเคอเรนซีก็อาจจะเป็นโอกาสหรืออาจจะเป็น sell off ก็ได้ก็ติดตามดูอย่างใกล้ชิดนะฮะเช่นเดียวกันอย่าทุ่มทุกอย่างที่มีอย่าไปเดิมพันอย่าไป bet อะไรเด็ดขาดนะฮะเพราะว่าคุณก็เป็นหนึ่งในผู้ลงทุนหรือผู้เล่นในตลาดที่กว้างที่ใหญ่มากๆนะครับก็ระมัดระวังในการใช้ทุกเม็ดเงินที่เรามีเนี่ยจัดสรรไว้ดีนะครับลงทุนน้อยๆนะครับ diversify ก็ดีอันนี้คือส่วนของ Crypto ส่วนหุ้นนอกก็ ผมมองว่าตลาดหุ้นไทยมันดูน่าสนใจกว่านะฮะหุ้นนอกก็มองจังหวะที่แบบ มันถูกกว่านี้หน่อยเนาะถูกกว่านี้เยอะเลยดีกว่านะครับอันนี้คือส่วนตัวนะผมก็หลีกเลี่ยงหุ้นนอกจนกว่ามันจะมีอะไรที่แบบว่าแรงๆเกิดขึ้นมาเศรษฐกิจโลกปัจจุบันนี้ก็ไม่ได้ดีนักแล้วก็อย่างที่เห็นก็มีสงครามที่เกิดขึ้นอยู่นะมีการขัดแย้งระหว่างประเทศเนี่ยเยอะแยะมากมายเพราะฉะนั้นเราอะ save ตัวเองดีกว่านะครับเพราะฉะนั้นมันก็ส่งผลกระทบต่อการเคลื่อนไหวของทองคำแน่นอนช่วงนี้อย่างที่เห็นเนี่ยก็ทองคำอยู่ในราคาที่สูงมากๆจะสูงไปได้อีกหรือเปล่าในระยะยาวแน่นอนอยู่แล้วทองคำก็ขึ้นไปเรื่อยๆนะฮะทีนี้ข่าวล่าสุดก็มีการพูดถึงคลังทองคำแท่งเนี่ยของสหรัฐอเมริกาเนาะ Fort Knox เนี่ยจะไปนับจำนวนทองคำที่เขามีอันนี้ก็เป็นข่าวที่ร้อนแรงมากๆแล้วก็น่าจับตาดูทีเดียวเลยนะฮะถามว่าถ้าเราลงตอนนี้ในราคาที่ทองคำมันสูงเนี่ยก็ไม่ได้เสียหายอะไรมากก็กลับไปสู่กลยุทธ์เดิมอย่าทุ่มทุกอย่างที่คุณมีในสินทรัพย์หนึ่งสินทรัพย์เดียวนะครับค่อยๆเข้าไปทองคำเป็นอะไรที่ระยะยาวมากกว่าก็อย่าลืมนะทองคำมันเป็นสินทรัพย์ที่ซื้อถูกขายแพงมันไม่มีปันผลไม่เหมือนหุ้นที่มีปันผลธุรกิจเนี่ยก็เป็นอะไรที่ลงทุนได้แล้วก็มีปันผลกลับคืนมาด้วยธุรกิจก็เป็นอะไรเหมือนคล้ายๆหุ้นเนี่ยคือหุ้นก็คือธุรกิจนี่แหละเราต้องมองหุ้นเหมือนเป็นธุรกิจการทำธุรกิจคือเราจะเป็นเจ้าของเองหรือว่าเราไปบริหารเองแต่ว่าถ้าเราอยากจะเป็น Investor อย่างเดียวหรือ passive investor อย่างเดียวเราก็ต้องมั่นใจว่าทีมงานที่มาดำเนินธุรกิจเนี่ยดำเนิน operation เนี่ยต้องเป็นทีมงานที่คุณภาพและไว้ใจได้เราไปซื้อกิจการก็ได้ แล้วก็หาทีมใหม่มาแทน หรือว่าคุณซื้อกิจการที่มีทีมอยู่แล้วนะครับแล้วก็ดูซิว่านั่งคุยกับทีม operation เนี่ยกับ CEO COO เนี่ยว่าเราสามารถพลิกเกมยังไงต่ออะไรด้วย ทีนี้ธุรกิจต่างๆเนี่ยถ้าคุณได้สังเกตเนี่ยก็เริ่มถูกลงเยอะเลยพอสมควร ดูอสังหาบ้านเรานะครับอสังหาก็เป็นการลงทุนเนาะมันก็มองได้ในเชิงธุรกิจด้วยแหละนะครับก็ดูตามท้องถนนได้เลย คุณขับรถไปไหนเนี่ยคุณเริ่มเห็นป้ายขายตึกครับขายทาวน์โฮมครับขายตึกแถวครับขายบ้านครับขายเซ้งนี่เซ้งนู่นโอ้โหเยอะขึ้น คุณลองสังเกตดูสินะขับรถบ่อยๆสิคุณจะเห็นป้ายเนี่ยขึ้นบ่อยขึ้นถี่ขึ้น มันก็เป็นปัญหาบอกถึงปัญหาของประเทศเราปัญหาของเศรษฐกิจ แต่ก็เป็นโอกาสเช่นกัน โอกาสที่เราเข้ามาซื้อในราคาถูกได้ แต่เราก็ต้องเจรจาแล้วก็กดราคาไว้ แต่ว่าเวลามี crisis เกิดขึ้นมาเนี่ยซึ่งคุณจะรู้ว่า crisis มันเกิดเมื่อไหร่ วันที่แบบนั้นเกิดขึ้น อันนี้คือเป็นสัญญาณ สัญญาณที่ไม่ใช่คุณต้องหนี สัญญาณที่คุณต้องเข้านะครับ อันนี้คือในส่วนของอสังหาต่างๆ ซึ่งมันมองได้ในเชิงธุรกิจได้เช่นกัน
หากชอบคอนเทนต์ต่างๆของผม หากชอบความคิดแปลกๆ ติดตามผมได้ กดไลค์ Follow แชร์ ในช่องทางต่างๆที่ผมมีได้ นะครับ